สวัสดีค่ะก็มาเจอกับช่องรัชนีงานผ้า handmade อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะ เป็นการแจกเทคนิคการรีดผ้ากาวแบบแข็งนะคะ รีดยังไงให้มันติดผ้าแน่นๆนะคะ ก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ เราก็เลยจะมาทำคลิปสอนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผ้ากาวแบบแข็งนะคะ ที่เราชอบใช้รีดติดกับตัวกระเป๋าที่เราทำนะคะ ก่อนอื่นเราก็นำไปแช่น้ำก่อนเลยนะคะ เราก็นำผ้ากาวแบบแข็งนะคะ มาจุ่มลงไปเลยค่ะ จุ่มลงไปในน้ำแบบนี้เลยนะคะ
Okay.
จุ่มให้ผ้ากาวเปียกทั้งผืนเลยนะคะ แล้วเราก็นำไปผึ่งลม ให้พอหมาดๆนะคะ ให้พอหมาดๆอย่าให้แห้งมากค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นำมารีดนะคะ เมื่อเรานำไปผึ่งลมให้พอหมาดๆแล้วนะคะ เราก็นำมารีดได้เลยค่ะ เปิดไฟนะคะ ประมาณสักเบอร์2ถึงเบอร์3นะคะ ให้มันมีความร้อนแล้วเราก็นำมารีดค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆไล่รีดไปนะคะ บางครั้งเราอาจจะวางแบบประมาณแบบนี้สักประมาณ
ประมาณ 5-6 วินาทีค่ะ
รีดแล้วก็กดรีดแล้วก็กดเนี้ยค่อยๆขยับไปเรื่อยๆค่ะ การรีดผ้ากาวติดกับผ้ามันต้องใช้เวลานะคะ กว่าที่ผ้ากาวเขาจะติดกับผ้าดี ถ้ามันยังไม่ติดนะคะ เราก็เพิ่มมาเบอร์3ได้นะคะ หรือว่าตัว C ค่ะ จะทำให้ติดเร็วขึ้น ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการรีดผ้ากาวนะคะ ใช้เวลาสักหน่อยนะคะก่อนที่เขาจะติดดีนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube แล้วก็เพจรัชนีงานผ้า handmade ด้วยนะคะ